สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น The King of Fighters 2012 A ก็มาที่ครั้งก่อนผมยังไม่ได้เล่น Sing Mode ใช่ไหม Single Mode วันนี้ผมจะมาเล่น Single Mode สักหน่อยนะครับ แบบทีมนี้เล่นไปแล้วแต่เหมือนจะออกจะ <laughs> ประมาณว่าขี้กากไปหน่อย มาเล่นซิงเกิลเลย single battle
Select your character.
Select your character จะเล่นใครนะวันนี้เยอะแยะไปหมดตัวละคร เอาตัวที่ว่าผมอยากเล่นอยู่นะก็เอาเป็นเทอร์รี่ดีไหม โอเคเทอร์รี่นะ Let's go อ๋อมีสีแดงสีน้ำเงินเหรอ สีแดงเหมือนกับThe King of Fighters All Star ใช่ไหม เอาเป็นสีน้ำเงินดีกว่าแปลกตาดี มา เจอกับไวอันนี้พูดถูกแล้ว <laughs> เขาก่อนพูดผิดอยู่ ไว ไม่ใช่มาชัวร์นะแต่ไม่ตายไวนะครั้งนี้ขอนะ พอประมาณ อย่าพูดกันเยอะ พอเลย เตะรัว เตะรัว ลุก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 โอ้ยไม่โดน เนี่ย บอลเลย มานะ ยังใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ไม่โดนอีกแล้ว เดี๋ยว <laughs> โดนนั่งเหวี่ยงของเล่นไปเลย โอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ติดอ๋อ โอ้โหอีกแล้ว โอ้โห เอาเว้ย มา อีกทีโอ้ยดักจะได้ ถ้าใครชนะ เวลาหมดโอ้ย โอเค นี่ ต้องใช้ ระยะประชิดใช่ไหมไอ้น่ะ โอ้ย โอ้ย โดนแล้ว รัชเชีย โอ้ของนางเกสีแล้ว โอ้โหเกือบ มาเอาจริงกันนี้โอ้โห โอ้โหหลบก่อนหลบก่อน จบสวย <laughs> จบสวย เธอชนะ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วจะสู้สักกี่ตาเนี่ยสัก 3-4 ตานะ เพราะโยริ ร่างไร้ไฟเพราะโดนแอดขโมยไป โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว จะอะไรขนาดนั้น โอ้ยไม่โดนอีกหลบได้ กันได้อีก กันได้อีกกันได้อีก โอ้โหหลบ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 มั่งหลบมั่ง อ๋ออีไม่ต้องเสียค่าหลอดเนาะหลบเนี่ย ไม่น่าใช้เลย มาถอยแล้วถอยทำไม ถอยทำไม อ๋อ โอ้ยเริ่มเข้าใจสูตรแล้ว โอเค รักเชียร์ อุ้ยได้อะไรมาพอยมา100พอยมา100โอ้ย เออ โอ้โหท่าชุด ไม่ติด ว่าเว้ย พ่อเว้ยโอ้โหชุดมัมชุด มาเว้ยแจ็คสัน อะไรไปแทกอะไรกระแทก มาเฮ้ยดิ ตามไม่โดนอีกยังไงอะหลบนอนอยู่เหรอ โอเค นี่มันสู้ไปถึงวันหน้าเมื่อไหร่เนี่ยกี่ตัวละครอ่ะ นายก็ใช่ย่อยนะเทอรี่ เริ่มเข้าทางแล้ว เริ่มเข้าทางแล้วอ่ะอาเทนา ไม่อยากเจอสาวน่ารักเลยอ่ะ เห็นแล้วมันใจอ่อน ชุดนักเรียนซะด้วยเมื่อไหร่เธอจะเรียนจบอ่ะเธอ กี่ปีมาแล้วไม่จบสักที เออ อักเชื่อคือ ว้าวนั่นคือโอ้ยโดนต้าต้าน สะท้อนกลับ นางมีสะท้อนเอ๋ นี่ไงเอ๋ เออนี่นะเอ๋ เอ๋เอ๋ อย่าล้อเสียงน่ารักจริง รักเชียว โอ้โหสิงคโปร์ สิงคโปร์ชื่อ อือหือ เออท่านี้ หมัดตรงหมัดตรง กดไปหลังสองครั้งนะแล้วก็กดอะไรเมื่อกี้กดต่อยอ่ะ กด P เออ ไปหลังสองครั้งเอาต่อย ไม่ค่อยถนัดทางนี้ เออ กด S กด S เออไปหลังสองครั้งกด S อืม forward โอ้โห อืม โอ้ยมาท่าสามแล้ว มาลองดู action ท่าชุดติดสักที โอ้ยโดนสวนกลับ ไม่ต้องจับไม่ต้องมาจับจ้ะ นนต้านอีก power power แจ็คสันกันอีกโอ้ ตึงตึงเถอะ โอ้ย ชนะตึง ตึงโอ้ยไม่โดนอีก โอ้ย โดนสะท้อนบาเรีย น้องขาใหญ่ไปนะ ปรังไซโค ไซโคโปชิกอีกแล้ว เป็นแพ้ที่หน้าอายเขาใจอายเขาตาย เต็มแม็กของเขาแม็กแล้วถ้าไม่ตายถ้าโดนก็ครึ่งหลอดแน่นอนเลย อีกแล้ว คอมโบ ครึ่งหลอดแล้วจ้ะครึ่งหลอดแล้วจ้ะครึ่งหลอดเลย ต่อยรัวเลย โอ้ย ว้า พญาเตน่าขายหน้าตาย อ๋อแจ็คสันอีกที กันได้อีก กดไม่ติด ยูรู แม่งแพ้อาเทน่า อายก็ไหมล่ะ
Continue.
เออก็ได้มาสักตานะตาสุดท้ายแล้วแก้มือ อ๋อเปลี่ยนตัว
Select your character.
ครับก็ <laughs> ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็มาแก้มือด้วยทีหลังกับ แม่เคนอาเทน่าฝังใจเลยเนี่ยกับสลับเทอรี่นะบุญท่าสะท้อนซะเยอะ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผม ส่วนนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย